สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผมโอ๊ต หล่มสักครับ วันนี้ผมก็มีพระเนื้อผง ปี สองห้าศูนย์ห้า หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ พิมพ์ฐานเตี้ย เนื้อพิเศษนะครับ เนื้อผงสบู่เลือด เนื้อออกแดงแป๊ดเลยครับ พระรุ่นนี้จัดสร้างที่วัดชนแดนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ เป็นพระเนื้อผงสบู่เลือด เอามาให้พี่ๆได้ชมมันครับ เผื่อพี่ๆไปเจอตามบ้านตามสนาม ราคาเล่นหากันก็หลักพันต้นๆนะครับ สองพัน สามพัน นะครับ ตามความสวย องค์นี้ก็ถือว่าเป็นองค์ที่สวยอีกหนึ่งองค์นะครับ เนื้อหาชัดเจนนะครับ พิมพ์ติดชัดลึกนะครับ ของเก๊มีเยอะนะครับ พี่ๆของเก๊มีเยอะนะครับ จำพิมพ์ทรงจำเนื้อหาว่านสบู่เลือดให้มันแม่นนะครับ เนื้อจะแดงแบบ จะไม่แดง แบบสดใหม่ๆไม่ใช่นะครับ ที่สำคัญก็คือพิมพ์ทรงนะพิมพ์ทรงองค์พระ พบเจอได้น้อยครับพี่พบเจอได้น้อยพิมพ์นี้ เอามาให้พี่ๆได้ชมกันครับ เนื้อหามวลสารสำคัญครับพิมพ์ทรงก็สำคัญเช่นกันครับ พระเนื้อผง ว่านสบู่เลือดปีสองห้าศูนย์ห้าครับ วัดชนแดนครับ เนื้อมันจัดเลยองค์นี้ พี่ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับพี่ เป็นกำลังใจให้น้องหน่อยนะครับ เพื่อน้องจะหาพระหลวงพ่อทบ ที่สวยๆหรือว่าที่ยังไม่ได้ลงเอามาพี่ๆได้ลงได้ชมกันนะครับ พระของหลวงปู่สร้างเยอะครับหลักร้อยพิมพ์ หลายรุ่นครับ เดี๋ยวผมเจอ พิมพ์ที่ยังไม่ได้ลงองค์หน้าเดี๋ยวผมเอามาให้พี่ๆได้ชมกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม พี่ท่านใดที่มี พระเครื่องหลวงพ่อทบ อยากจะปล่อยให้ ให้ผมเช่าหรืออยากจะเช่า ก็ แอดเฟซมาที่โอ๊ต หล่มสักนะครับหรือว่าแอดไลน์มาที่ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หก สี่ สาม เก้า เก้า ห้านะครับ แอดไลน์มาเบอร์นี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ